เฮ้สวัสดีครับ ผมเอลจาก Anything Else ครับ ผมว่าเพื่อนๆต้องเจอปัญหาเดียวกับผมสำหรับคนที่กลับมาเล่นเกมWarZ นะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะ คืออันนี้คือวิดีโอตัวอย่างที่ผมเล่น อันนี้ผมได้ลองเข้า clan เนาะแล้วก็ไปยิงกับ clan อื่น ปัญหาของผมที่ผมเจอคือ ตัวผมอะ กดเวลากดปั้มยาเห็นปะเนี่ย ผมกดปั้มยาไม่ทันเวลาโดนเขาสวนมา มันเลยทำให้เป็นปัญหามากเลยครับ ไม่ว่าจะ เวลาเราเล่นเรายิงคนอื่นนะครับ เรายิงไปเขาไปหนึ่งชุดแล้วอะ เขาไม่ตายเว้ย ทีเนี้ยผมก็เลยคิดปัญหาแก้ปัญหา เอ้ยเหี้ยเขาแก้ปัญหากันยังไงวะ ผมก็เลยไปจับสังเกตนะครับ เวลาเรายิงกับคนอื่นเขาปั้มยาหรือตั้งโล่ไวมาก อ่ะคือเราสังเกตได้จากในคลิปของผมนะเนี่ยผมจะทำคลิป slow ไว้ให้นะว่า เนี่ยผมโดดๆเนี่ยเห็นหน้าพร้อมกันอย่างจังหวะเนี้ยครับ แต่เนี้ยผมลากเมาส์ช้านะ เพราะว่าค่อนข้างจะ reflex ช้าแหละแต่แบบ มันเป็นบางช็อตที่ผมลงอ่ะ คือเรายิงเขาไปหนึ่งชุดอ่ะแล้วไม่ตาย เราก็คิดผมก็ลองหาวิธีแก้นะครับ ผมเลยไปเจอน้องๆที่เขาทำโพสต์กันไว้อ่ะ พอดีเราก็เป็นคนยุคเก่าเนาะที่แต่ก่อนปั๊มมือ เนี่ยอย่างเนี่ยเห็นไหมครับ ผมต้องสลับกดเลข3มาแล้วก็กดเลข1เพื่อเข้าปืน มันเสียเวลาค่อนข้างมากครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมยิงแบบ ยิงก็ห่วยแล้วเรายังปั๊มยาไม่ทันเขาอีกอ่ะเนี่ยเห็นปะ ผมเลยมีวิธีมานำเสนอ โอเคครับ ผมจะมา บอกวิธีเบื้องต้นนะให้เพื่อนๆเข้า Google นะครับเข้า Google ไปที่นี้นะครับ แล้วพอเข้ามาเนาะหน้า search นี้แล้วพิมพ์คำว่า X-Mouse นะครับ นี่ผมสอนตั้งแต่โหลดเลยนะเพราะว่าผมก็นั่งศึกษาอยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็กดโหลดมานะเนี่ยกดโหลดตรงนี้นะลิงก์อันนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิกโหลดเสร็จปุ๊บแล้วมันก็กด install โปรแกรมไปนะครับ แล้วก็กดลงไปครับ นี่ทำตามคลิปผมเลยนะง่ายๆ นี่ปรับแต่งโอเค เราเน็กไปครับอันนี้เราไม่ลงโปรแกรมเสริมนะเรากด skip all นะครับ โอเคอันนี้เราไม่ต้องไว้รันทีหลังก็ได้ครับ แล้วก็จะมีตัวแอปรันขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราก็ next ไปต่อครับอันนี้คือตัว install นะ โอเค ผมจะรัน X Mouse ขึ้นมา นี่ครับ ถ้ามันไม่เด้งโปรแกรมตรงนี้นะ หรือว่าไม่ไปอยู่ที่หน้าจอนะ แต่อันนี้ผมซ่อนไอคอนนะครับเพราะว่ามีข้อมูล ก็คลิกดูที่ขวาล่างนะครับ เป็น X Mouse เนาะ แล้วก็เปิดขึ้นมาครับ เห็นไหม เนี่ย เวลาหน้าต่างมันเป็นแบบเนี้ย มันจะ default มาให้ คือถ้าเราอยากเซตแบบง่ายๆ เราลองคลิกดูครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเห็นไหม คลิกเมาส์กลาง คลิกเมาส์4เมาส์5อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีให้คลิกเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อย่างอันนี้ของผมมันจะเป็นอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เดี๋ยวผมลบออก เดี๋ยวผมลบออกก่อนนะ มันก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ อันนี้คือเริ่มต้นเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ผมเนี่ยก็ไปนั่งดู มันมีน้องที่เขาสอนทำนะครับ คือคำสั่งเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งชุด อันนี้คือ ผมจะให้ดูนะครับ ว่าคำสั่งมันทำอะไรนะ ผมจะ setting ไปที่เลื่อนเมาส์ลงนะ นี่นะปึ๊บ แล้วไปที่คำว่า simulate key นะ simulate key แล้วเราก็เอาคำสั่งนี้มาวาง คำสั่งนี้คืออะไร คำสั่งนี้คือการสั่งให้กดเลขนะครับ กดเลข3เนาะ แล้วก็ปีกาเนี้ยคือคำสั่งให้รอเป็นวินาที millisecond คือวินาทีเลย 1 วิแล้วกดเลข3รอ 1 วิแล้วกดเลข3ทำไมถึงต้องกด3จำนวน 3 ครั้ง กด3 3 ครั้งเพราะว่าเวลาเราปั้มยาครับ ปั้มยามันจะต้องกดเราจะต้องกดสมมุติเราไว้ยาไว้เลข3ใช่ไหมครับอันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะ คือเอาไว้ยาไว้เลข3เนาะ แล้วเราก็กดที่เมาส์เลื่อนถ้าเรากดลูกกลิ้งเมาส์ลง มันจะรันคำสั่งนี้คือกดเลข3 3 ครั้ง เลข1 2 ครั้ง เพื่อกดเลข3 3 ครั้งเพื่อปกติแล้วเรากดยาเลข3ใช่ไหมแล้วมันจะปั๊ม เราต้องกดคลิก1ทีถึงจะปั๊มหรือกดเลข3ย้ำๆถูกไหมครับ อันนี้มันจะกดเลข3ให้เรา3 ครั้งเลยทำให้เราไม่ต้องไปกดคลิกเมาส์หรือทำอะไรเลย แล้วมันจะสวิตช์หรือเปลี่ยนอาวุธกลับมาที่ปืนหลักให้เราได้โดยเฉพาะเลย หรือว่าเราจะเซตไปเลขอื่นก็ได้นะครับ แต่เนี้ยคือการเซตปั๊มยาคร่าวๆอันนี้เดี๋ยวผมจะ setting ไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนเมาส์ขึ้นตั้งโล่ทำยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งไว้ให้นะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้ตั้งคำสั่งไว้ปึ๊บ อันเนี้ยให้มันเป็น repeat ของ button นะ คือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจำนวนการทำซ้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ยังไม่แน่ใจนะนี่ผมดูมาคร่าวๆแต่ว่าหลักการเขียนสวิตช์คืออันเดียวกันครับ คือถ้าอันนี้เราตั้งเราจะเอาโล่ไว้เลข4หรือเลข5เลข6อะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะ แต่เนี้ยคำสั่งมันให้ทำงาน2บรรทัด แต่ผมจะไม่ให้มันทำงาน2บรรทัด สักครู่นะครับเดี๋ยวแก้คำสั่ง ปึ๊บอันนี้คือคำสั่งให้กลับมาสวิตช์เลข1นะ เดี๋ยวดูก่อน มัน3บรรทัดไหม อันนี้คือตั้งโล่ชั้นเดียวนะแต่ผมจะเอาไว้เลข6นะครับ นี่ไม่ต้องเซต นี่นะครับผมจะเซตโล่ไว้ที่เลข6นะ กดตั้งโล่แล้วก็สวิตช์กลับมาที่ปืนหลักโอเคเรา apply เดี๋ยวเข้าเกมก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะคลิปหน้ามาให้ดู โอเคครับทีนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วเดี๋ยวผมซื้อยาก่อนซื้อยากับซื้อโล่ ผมจะสมมติไอ้ sand barricade เนี่ยเป็นโล่นะแล้วก็ bandage เนี่ยคือยา อันนี้สมมติผมถือปืนตะปูอยู่นะอันนี้ผมแค่กด เมาส์ลงนะปึ๊บ เห็นปะ เห็นไหม เห็น ขวาล่างไหมครับมันจะขึ้น full HP already คือมันกดปั๊มยาไปแล้วนะแต่ว่าเลือดเราเต็ม แล้วต่อไปคือการตั้งโล่ผมเลื่อนเมาส์ขึ้นนะครับ เห็นปะ มันจะตั้งให้อัตโนมัติเลย เทคนิคการตั้งโล่ก็ง่ายๆครับคือปกติเราวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมเห็นปะอันเนี้ยมันจะไม่ได้นะเราก็กดเดินแล้วมันก็จะมาปั๊มครับ ก่อนที่เราจะใช้ macro หรือสคริปต์อะครับเพราะคำสั่งวิ่งมันจะใช้ไม่ได้ ผม เนี่ยเห็นปะมันจะใช้ไม่ได้ให้เรากดเดินก่อนนะปล่อย shift แล้วเราก็วางเห็นปะวางได้เลยครับนี่เราจะวางกี่อันก็ได้ เราจะวาง สองอันก็ได้นะ เซตคำสั่งสองอันก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้คือบางคนตั้งโล่สองชั้น พวกโล่เหล็กโล่ไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ผีตบให้ดูจะได้เห็นกันว่ามันปั๊มได้จริงๆ นี่ก่อน อันนี้เลื่อนรถแล้วนะนี่นะครับผมใช้คำสั่งเห็นปะมันจะปั๊มให้เลยแบบเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งกดเนี่ย1 3 3 1 3 3ไม่เสียเวลา สู้เขาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับที่ผมเอามาฝาก ก็หลายๆคนเขาใช้กันอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ผมก็ได้มีการไป insert ข้อมูลถาม ทาง Line Official เนาะเขาบอกว่าโปรแกรม macro ยิงหรือปั๊มยาตั้งโล่สามารถใช้ได้ที่ไม่ได้ไป control เมาส์นะ control เมาส์ก็คือ มันลากเมาส์ลากเมาส์ลงเองครับ ไอ้อย่างนั้นนะผิดกฎแต่ว่าของเรามันไม่ได้ลากเมาส์ลงเองเราใช้แค่ปั๊มยากับตั้งโล่ โอเคครับ ถ้า เพื่อนๆหรือ คนไหนเนาะที่มีคำถามอ่ะก็เม้นถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแต่ก็ ยังไงก็รบกวนขอกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe เพจให้หน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะเอา ข้อมูลดีๆมาฝากนะ อย่างเช่น การตั้งค่า ตัวเกมเนาะทำอย่างไรให้มันลื่นๆเนี่ยผมก็คิดว่าของผมอะ คอมผมไม่ได้แรงเท่าไหร่นะแต่ก็ มันก็โอเคอะมันก็เลื่อนอยู่อะครับ แต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยวนี้เนาะเขาจะ คอมมันหาง่ายครับ เดี๋ยวนี้ก็ จัดแบบดีๆกัน ไม่ยากเนาะโอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ไว้ก็เท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ